ปปส.ภาค 9 สนธิกำลังชุดสืบสวนหลายหน่วยงานนะครับบุกจับผู้ต้องหาคนสำคัญ 2 หมายจับด้วยกันขณะที่กำลังพยายามจะปีนหลบหนีขึ้นไปซ่อนตัวบนฝ้าเพดานใต้หลังคาครับ นี่เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 9 ที่ระดมกำลังเข้าบุกจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญนะครับหลังจากที่สืบทราบว่าหลบหนีมาพักอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรังครับโดยขณะที่บุกเข้าจับกุมเนี่ยเจ้าหน้าที่พบเพียงแฟนสาวของผู้ต้องหาก่อนจะสังเกตเห็นความผิดปกติบนฝ้าเพดานและบนพื้นครับก็มีเศษฝ้าเนี่ยตกอยู่ก็เลยทำการเปิดฝ้าออกดูพบตัวผู้ต้องหากำลังซ่อนอยู่ใต้หลังคานะครับเจ้าหน้าที่ต้องเจรจาให้ลงมาแล้วก็ใช้ไม้กระทุ้งครับจนผู้ต้องหาเนี่ยยอมจำนน ผู้ต้องหาคนนี้คือนายอเนกพงษ์ชำนินวลนะครับเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายสำคัญครับมีหมายจับ2หมายทั้งหมายจับของศาลจังหวัดเวียงสะคดีจำหน่ายยาเสพติดและหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานีคดีความผิดต่อชีวิตความผิดพรบอาวุธปืนนะครับการจับกุมในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ยึดอาวุธปืนขนาด 9 มิลลิเมตร 1 กระบอกครับกระสุน 9 มิลลิเมตร 29 นัด รถเก๋ง 3 คันสร้อยคอ 3 เส้นแหวน 1 วงและโทรศัพท์มือถือก่อนที่จะควบคุมตัวส่งดำเนินคดีตามหมายจับทั้ง 2 หมายครับ